สอยสอยนกแต้แต้บินข้ามปลายไผ่
ไผอยากพ้อของใหญ่ซื้อรถพ่วง
<laughs> ผู้ใดอยากพ้อของใหญ่ซื้อรถสิบล้อโลด
อืม
สิบแปดล้อ ซื้อมาแล้วก็ยากเจ้าของตั่ว
คันสิว่าก็บ่คิดพ้อคือกัน
อืม
นักสอยคักๆเดะนี่แต่ว่าบ่คิดพ้อ
จั่งซั้นแหล้ว
บ่คิดพ้อหม้องขึ้นมัน
สอยสอย ผู้ใดก็ใหญ่ได้ดอก
นกแต้แต้บินข้ามทางรถ แล้วแต่แม่นสิบินไปไสต้องคร้านแนม
<laughs> มันสิไปไสก็มันไปโลด
เออคร้านแนม ขี้คร้านแนมบักแปงว่า
สอยสอย มึงสิไปหยัง ไปหยังก็ได้ดอกกูใหญ่แล้ว ว่าแล้ว อืม สอยแบบนี้มีแต่ สอยนักเลงตั่วหนิ
สอยสอยเฒ่าสิตาย บายของผัวว่าหัวไก่ตี เสมอแดงเสมอแดง คันสอยนี่ลามกหมด แมงวันเขียวตัวต่อหัวช้าง บินตอมของแม่ฮ้างส่ำเสียงแตรวง เตตะเรเตเตเต
ไปอัดประตูไว้คันสิสอย <laughs> อือ
สอยแรงขึ้นแรงขึ้น
สอยแรงขึ้นแรงขึ้น เขาสิด่าแล้ว <laughs> สอยสอยผู้ใดล่ะขี่รถสิบล้อคือสิสำบายคักน้อ
มันสูงติ
มันสูง <laughs> อืม สอย
สอยสอย
บ่สอยก็เว้าความพังเพย
ความพังเพย
เว้า อั่น
เอา เอาความเรียนแต่ก่อนมาว่าได้บ่
เออ ได้หมด
ท้าวสามนพากันไปปั้นฝ้าย นางมณฑาวิ่งมากะตาลาย
<laughs>
ท้าวสามนไงของไหลแทงก็ไม่ทัน
บัดนั้นพระยาพิเภทยักษี
เห็นพระองค์ทรงโศกโศกี
เห็นพระองค์
อัญชลีกลับลงกวาทา
ลีกลับลงก็ว่าทา
ทูลว่าพระลักษณ์สุริวงศ์ ยังไม่ปรงสีวังสังขา
มันไม่ สังคา
หลงแล้วได้เท่านี้ละ
<laughs>
เอาเอาลำบ่
ลำก็ได้
อืมลำก็ได้บ่
เอาอั่นร้องเพลง อั่น
ร้องเพลงแต่เก่าๆก็ได้บ่
อืม
ไอ
อิหยังเกาะ
้ ลมวอยๆเดือนสามเดือนสี่
อืม
ลมพัดดีกระต่ายหนาวเย็น มันเหลียวเห็นหมากตาลต้นใหญ่หมากตุ่มไข่และกำลังสุกเหลือง ทุ่งนาเฟียงกำลังสิแห้งกระจายคิดแอ่งแม่งสิเข้าไปนอน
กิน
เดึกสังหรณ์ลุกมากินหญ้า
<laughs>
หน่อยบ่ช้ากำเวรนำทันสองสามวันหมากตุ่มเลยหล่นตกจากต้นมาถึกใบตาลกระต่ายสะยานว่าแผ่นดินปีน
โอ้ย บัก
เลยดิ้น
ข้อยไปเอาสิ่งน้อยข้อยก่อน
ขี้แตกขี้แตน แล่นไปหาราชสีห์จับโตมาได้ผูกศอกขัดหลังเป็นตาซังกระต่ายหูเทิงเป็นตาเบิ่งกระต่ายหูยาว มันเหลียวเห็นหมากตาลต้นใหญ่ หมากตุ่มไข่และกำลังสุกเหลือง ทุ่งนาเพียงกำลังสิแห้งกระต่ายคิดแอ่งแม่งสิเข้าไปนอน ดึกสังหรณ์ลุกมากินหญ้าน้อยบ่ช้ากำเวรนำทันสองสามวันหมากตุ่มเลยหล่นตกจากต้นมาถึกใบตาลกระต่ายสัญญาณว่าแผ่นดินปีน มันเลยดิ้นขี้แตกขี้แตน แล่นไปหาราชสีห์จับตัวมาได้ผูกศอกขัดหลังเป็นตาซังละกระต่ายหูเทิงเป็นตาเบิ่งละกระต่าย
กระต่าย ยา <laughs>
หูยา ว อืม ล้านนา เพลงโบราณเป็นสิ่งเพลงโบราณ สวยก็จริงน้องสาว ขาวก็จริงนะน้องแม้นมีทองพี่จะให้เจ้าแต่ง คันมันถึงยามแลงพี่จะพาน้องแต่ง ตัวเดิน เพลินก็จริงนะน้องใครมองก็ว่างามสม คิ้วก่อน่ะแสนตาคมหางตาเจ้ากลมเหมือนจะบ้าใจชาย อยากรู้ว่าบ้านอยู่ไส
บ้านอยู่ไส
ผู้ใดเขาเป็นคู่สอน
ผู้สอน
ถึงยามนอนแล้วบ่มีไผกอดสองแขนของอ้ายสิสอดกอดไปบ่อยไปมาตอม หอมหลายก็แม่นแก้มนาง หอมต่างผู้สาวอื่นๆอยากได้ตัวน้องมาประคอง สักคืน
เงินแสน
เงินแส นเงินหมื่น
เงินหมื่น
สิบ่ได้ตื่น
ตื่นตา
ตามองจบ
<laughs>
ตึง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  ตึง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 จบอีหลีดนตรีพร้อม
บ่ได้อีกติ คันร้องเพลงเก่าเก่าได้
เพลงแต่เก่าๆมันจื่อได้มันบ่ลืม
อืม
เพลงใหม่ๆนี่ซุมทั้งเล่นดนตรีทั้งร้องแต่สมัยเล่นนักเรียนลืมหมดลืมอีหลีเฒ่าลืมอีหลีบ่ซั้นเจ้าสิว่ามีแต่หมาได้เฮ็ดบ่ได้บ่มันเฮ็ดบ่ได้อีหลีเห็นเจ้าเฮ็ดบ่ได้ก็คิดพ้อความเว้าผู้นั้นบ่ผู้นี้หมาอีหลีตั่วเฮ็ดบ่ได้ <laughs> บ่จักคำสิว่าเมียก็ได้ก็เลยว่าคำนั้นดอกมาโอ้ตกใจยาว
เอาว่าหมาก็บ่ได้ว่าให้เจ้าของเดะ
ว่าซุมเฮ็ดบ่ได้
เออ
ก็ข้อยก็เฮ็ดบ่ได้คือกัน
เฮ็ดได้คันสิเฮ็ดเจ้า
มันกดไปแล้วมันก็กดบ่ถูก
อ้าว บ่ถูกตัวคนบ่ไลขึ้นแหม ไปกดหาอันบ่ถูกติมัน
ไล่ไล่ ไล่บ่ถูก
อือ มันเฮ็ดง่ายง่าย
เริ่มไป แล้ว
มันบ่ยากจักเม็ด
สิว่าหยังก็บ่คิดพ้อซุมเคยได้หลายๆก็ได้มันสมองตื้นตันคักแล้วสมองตูตันแต่กี้ร้องเพลงรำวงหมดคืนสอดแจ้งก็ร้องได้เอาเออรำวงพวกสันทนาการพวกหมู่นั้นข้อยไปอยู่นำหมดล่ะแต่เป็นบ่าวน้อยดนตรีขึ้นเลยข้อยก็ร้องได้หมดอืมว่าแต่ขึ้นมาซุมื้อนี้โอ้ยยายเว้าร้อนหลายวันแกงกระดูกมันมันมันลืมอืมลืมหมดความลำนี่ก็เหลืออยู่ดอกบ่คิดพ้อแต่ว่าคันดนตรีขึ้นนี่สิคิดพ้อโลดบาดมีดนตรีขึ้นเทิงเวทีสิลำได้โลดอืมสิลำทำนองใดก็ได้สิเลวมักงิ้วพู้นก็ได้อืมลำกาฬสินธุ์ก็ได้ลำขอนแก่น
ก็ลำขอนแก่นตั่วเนาะ ลำกลอน
ก็ได้อืมลำเพลินก็ได้อันจื่อได้ก่อนหนึ่งบ่ลืมจักเที่ยนี่
กลอนอิหยัง
นี่กา นี่กา รวมเข้าใส่เลยเป็นสิบยกขึ้นเทิงหัวลิบขอบพระคุณเด้อท่านก็มันสิบ่ลืมนี่มันสั่น มันเลยบ่ลืมซุมก่อนยาวๆเดี๋ยวนี้ไทยแลนด์ลุงสูงเด่นเป็นประวัติสามัคคีหมายนัดซอยกันพยุงไว้งามตั้งกายใจพร้อมหอมคือเนียมเหลี่ยมคือแหวน แดนเมืองไทยนับมือกวง เจริญขึ้นสู่วัน พวกผู้สาวว่านั้น ก็ตั้งกลัวสมัยขอม ตามแต่ซ้อมเห็นมา ว่าเจริญกันเดินก้าว พ่วงเต็มสาวไว้สิบห้า สิบหกมาได้ลูกก่อน นอนสะแนนอาบน้ำมอน ไปหาเว้าว่าแต่โต การแต่งตัวนั้นกะโป้ โซ่หนุนไป นำสมัยไทยเจริญ ตั้งแต่เงินกระใบลอย ฮอดบ่คือเงินหน่อยสิบเศร้าบ่ก้าวย่าง เงินสตังค์ตั้งแต่กี้ เงินสตางค์ตั้งแต่กี้ เดี๋ยวนี้ก็บ่เห็น การกระโดดโลดเต้น เป็นจุดเด่นในสังคม ตั้งแต่นมบ่มีหัวก็ว่าตัวไปมีสู่ ความเคยคู่เคยข่อย ก็มาอ้อยเกินปี เขาว่าดีกวยคน โยนให้ข้าบ่มี ผิดกับตั้งแต่กี้ ปู่ย่าลาใจ ตกสมัยดาวเทียม เหลี่ยมพระจันทร์มันนอน ศาสนาตกมาขอน ผู้สาวจรหาผู้บ่าว อายุสาวได้ลูกไป มันไกล เยินกลัวแต่หลัง นุ่มบ่ทันได้ตุ้มตัง ว่าอีหานั้นแฟนกู ขี้ไก่หูบ่ทันขาว แข้งขาบ่ทันเกียง เห็นไอ้เสียงมาเย้ยทำสงเสยอย่ากายหมู่ ขี้หูยังบ่เกียง เสียงเว้าเอิ่นไฟแฟน ความลำบากยากแค้น บ่เคยแล่นได้นอนเสย ฮอดบ่หัวซาเลย คำมาไปหาลอง สองพันปลายกายเขาสาวปลายบ่ต้องห่วง หากูควงตั้งแต่น้อยบ่ทันสิ้นกินน้ำนม สิบสองปีผ่านมุม นมบ่ตุงก็เป็นสาว บาดยามหนาวเป็นยามฝน ขอบ่คนสิพาวุ่น ของเคยคุ้นก็เลยเสื่อม ลืมธรรมเนียมที่มีดเก่า เอาลูกสาวเป็นแม่บ้าน ไปพานสู่ มาอยู่เฮือน นี่นอ เนื้อทองอ้ายอยากจองเป็นคู่ พอเห็นชมตรูดอกฟ้าภูไทย หนุ่มอุดรควงบางอ่อนได้ไหมหรือดอกฟ้าภูไทยไม่สนใจพี่ชาย วาลิศพรรณนาก็น่าอยู่ อยากเดินเคียงคู่พอคิดดูแล้วอาย เพราะว่าคงไม่มีความหมายเพราะดอกฟ้าภูไทยนั้นใจไหลเหลือเกิน ยามเดินดุจนงทรงเด่น พี่จะขอเป็นทาสใจนงคลาน ถ้อยคำสำเนียงแววหวานพอได้เคียงนงคลานขอสาบานว่ารักจริง เห็นเธอนิ่งซ้ำดูบ่ได้ห่างมองบ่จางจืดได้ผู้ไทยเจ้าสร้างงาม ลงอาบน้ำทั้ง เขื่อนลำอุ่นอยากเดินทุนความรักต่อนางวางเบา โตชายสาวบ่สมนางผิวพองสาวผู้ไทยพี่จ้อง มองเจ้าแต่นาน อยู่รอบ้าน สั่งมิงตานเลียนพ่ออยากเขียนลงมาแต่สวรรค์แบ่งปัน หันมาพี่คำแหวอุ้งไปบ้านหนองผือหน้าไหนพี่เคยไปเบิ่งแล้วพ่อป่านแก้วขาแป้ง ใจบ่แรง หายเหียดลอยลอยคอยลงมาวาลิตให้คิดน้ำความเบา ไม่เบาคำหวานบ้านคำบิดเขตอำเภอวาลิตบ้านตาดผูวง บ้านทันเนิงทันกงพี่กะหลงอยากสัมพันธ์เชื่อมโยงกับอนงตลอดไป งูมาไก่ผู้แฉอยากไปอยู่แถวดงสีสมพูตาดพ้นไปไฟน้องอยากจองเจ้าเฮ็ดแฟนบ้านสร้างแปนวงไข่บางคนสาวสากลผู้ไทยให้ไปนาง เด้อคงเกอ เมื่อยแล้ว หมอลำเมื่อย
ลำจั่งใดจั่งเมื่อย
มันมันนั่นบ่ได้ลำเต็มเสียง มันเลยเมื่อย เสียงแบบนี้คันบ่ลำแฮงสิบ่ออก อืม ออกสาบๆส่ำนี้ล่ะ มันต้องใส่ดนตรี บักดีไมเนอร์สุดขีดพุ่น <laughs> ให้ตัวบ่เอาซีไมเนอร์ อืม มันยังออก ลำหมดคืนสอดแจ้งก็แหบส่ำนี้ล่ะอืม บักตัวนี้
ม่วนบ่หมอลำ ม่วนบ่หมอลำ นี่ล่ะหมอลำ หมอลำอยู่นี่
หมอลำเก่าบ่ไปว่าจักเที่ยแล้วมันก็ลืมตั่วเนาะ หมอลำแอ่นแล้วนี่ <laughs> หัวละล้านคือเก่าล่ะ อืมบ่ไปไสดอกยังอยู่นี่ล่ะ อืม
กดไลก์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ สวัสดีจ้า ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ อืม
เบิ่งให้แหน่จ้ะ
มื้อรุนคิดพ้อสิมา